เทวดาที่มีกำลังจักรพรรดิเต็ม แต่ยังไม่เกิดเวลาลงมาเกิดเป็นมนุษย์ตอนนี้มีกี่องค์และ ท่านมีจักรพรรดิเต็มท่านมีแต่นามท่านช่วยหรือมีฤทธิ์ที่จะทำอะไรเมืองมนุษย์ได้หรือไม่
โพธิสัตว์ทุกองค์ มีหมดละ ทรงเครื่องแบบจักรพรรดิทั้งนั้นแหละ
ครับ แต่ยังไม่ได้นั่งแบบวิสุทธิเทพใช่ไหมครับหลวงตา
เปล่า
อืม
เป็นพระเจ้าอนาคต
ก็คือว่าทุกองค์พร้อมที่จะลงมาเป็นพระจักรพรรดิได้
ได้
แล้วทำไมถึงไม่ลงอะครับ
ไม่ลงไม่เห็นเวลา
ครับ
โพธิสัตว์ทุกองค์ผ่านเป็นการเป็นจักรพรรดิ หมุนกี่รอบ
ไม่หมายความว่าที่ที่เป็นพูดเมื่อกี้
เยอะมาก
เต็มอะคำว่าเต็มอะ
ก็ทรงเครื่องเต็มจักรพรรดิเนี่ยคือเกิดมาแล้วเคยเกิด เคยเกิด
แต่กำลังพอที่จะเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่เต็ม
อย่างแต่เป็นจักรพรรดิผ่านมาแล้ว
ฮะ เอาหลวงตาแล้วองค์จะสิบองค์ข้างหน้าที่เต็มแล้วอะฮะ อันนั้นก็รอเป็นจักรพรรดิ
ก็เป็นแหมรอเป็นพุทธเจ้า จักรพรรดินี่ลงมาเสวยบุญเฉยๆเหมือนตำแหน่งพระอินทร์นั่นแหละ
ก็หมายถึงว่าผมหมายถึงว่าก่อนจะถึงยุคพระศรีเนี่ยสิบองค์ข้างหน้าที่เต็มแล้วเนี่ยท่านสามารถลงมาเกิดเป็นจักรพรรดิได้ไหมฮะ
ก็แล้วแต่วาระของใคร
อ๋อรอคิวกันอีก
ใช่
โอ้
ท่านเป็นพุทธะท่านไม่จำเป็นต้อง
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
นั่นหรอก ก็ไม่ต้อง
สร้างมาจุดเยอะมากแล้ว
มันมันมันเบื่อแล้วล่ะ มันผ่านมาเยอะแล้ว
เอาหลวงตาแล้วสิบองค์ข้างหน้าเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่อะครับเต็มแล้ว
เป็นเมืองมนุษย์อยู่เมืองมนุษย์ก็มี อยู่พรหมก็มีอยู่ สวรรค์ก็มี
แล้วอย่างนี้ชีวิตประจำวันก็ไม่ตื่นเต้นเลยหลวงตาเพราะเราเต็มแล้วเราไม่ต้องทำอะไรรอ
โอ้โหตื่นเต้นที่ไหนบริวารเป็นพวนไปไปไหน
ไม่หมายถึงว่าอย่างอย่างหลวงตาอย่างเงี้ยสมมติว่ารู้ว่าอันเนี้ยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เฉยๆเลยฮะ
ไม่
อย่างว่ายังไงครับถ้าถ้าอารมณ์มนุษย์นะฮะ
ก็ลงมา ลงนะ มันความเคยชินต้องลงมาอยู่ ลงมาเที่ยวลงมาเล่นนั่งเล่นเนี่ย
อืม เท่มากเลย
อ่ะโอ้โหโพธิญาณนี่เท่นะเว้ย ถ้าบอกพุทธศาสนามันก็สามมีสามนัยยะใช่ไหม
ครับ
คนที่เป็นโพธิสัตว์คือคนที่ปรารถนาเป็นพุทธะ
ปรารถนาใหญ่
อืมองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคต ถ้าเป็นพระปัจเจกคือคืออยากเป็นพุทธเจ้าล่ะแต่ว่าจะไม่เทศให้ใครฟัง คืออยากตรัสรู้เองเนี่ยมันเท่ดี แต่ไม่อยากสอนใคร มันก็มีพระปัจเจก แล้วก็พระอรหันต์ คือไม่ต้องการจะเป็นใหญ่แล้วเอาแค่พ้นจากทุกข์นี่พอ มักน้อยครับเรา คนที่มักน้อย ไม่ชอบมีบริวาร ไม่ชอบสอนใคร
ไม่ชอบยุ่งกับใคร
<laughs> เป็นพระอรหันต์อย่างนั้นแหละ
สันโดษ
บางองค์ก็สอนบางองค์ไม่สอน <laughs> เป็นเพราะว่าต่ำสุด ในในพุทธศาสตร์ พระอรหันต์น่ะ แต่ว่าใหญ่สุดของมนุษย์เพราะมนุษย์ต้องการไม่เกิดส่วนมาก
อ่าใช่ครับส่วนใหญ่จะโหนิพพานเราจะอย่างโหติ
แต่บางองค์นี่ ไม่อยากเกิด
ตุ
เราอยากเที่ยวด้วย อยากสอนคนด้วย ก็ปรารถนาเป็นพุทธะ เป็นโพธิสัตว์ ไปไหนมี เทพพรหมมนุษย์ ตามไปเป็นพวนเลย เป็นโกดโกด
แต่สังเกตโพธิญาณองค์ไหนถ้าลงมาลาเนี่ยยุคนั้นบริวารท่านจะเยอะมากโลกมนุษย์แล้วก็จะดังด้วย
เยอะ เยอะ เยอะ
นะฮะ
เทศด้วย
เท่ด้วยดังด้วย
ใช่
แล้วสักพักห้าปีหลังจากเสียไปก็จะเงียบ
เงียบ
ใช่ไหมฮะ
อีกร้อยสองร้อยปีก็หายไปบางองค์
ครับ